พบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กันที่เกม O2Jam Online ครับ สำหรับเกมนี้ก็มาในแนวดนตรีเลยเคยเปิดให้บริการในประเทศไทยด้วยนะครับ ตอนนั้นผมจำได้ร้านเกมนี้เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยจริง ๆ ครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็กลับมาเปิดให้บริการใน Steam นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วนะ เราไปดูเลยแล้วกันว่ามันไม่เหมือนกันยังไงครับ เพราะโหมดการเล่นในตอนนี้มีแค่โหมดเดียวเลยคือ Single Player นะครับ ไม่มี Multiplayer นะครับ อันนี้น่าเสียดายมากนะครับ ส่วนตัวโน้ตจะลงมากี่แถวนะครับ ก็จะมีทั้ง 3 แถว 4 แถว 5 แถว แล้วก็ 7 แถวนั่นเองครับ ส่วนเพลงก็ตามที่เห็นเลยครับ เพลงดังๆก็มีครับ เช่น V3 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับCanon Can Can อะไรเงี้ย Bridge in Dream นะฮะ Feel the O2 Jam แต่ก็อย่างที่เห็นครับว่ามีแค่ประมาณ 10 กว่าเพลงเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้เพลงเพิ่มนะครับ ก็ทำได้หลายวิธี เช่นการ Subscribe นะครับ มันคือเป็นการเหมือนกับจ่ายรายเดือนอ่ะ จะได้ครบเลยครับ ทั้ง 160 เพลง แล้วก็จะได้ตัวของ costume หรือว่า skin ด้วยนะครับ ซึ่งเราไปเช็คได้ที่ตรงนี้ครับซ้ายบนเนี่ย มันจะมี skin การกดเอฟเฟกต์การกดตัวโน้ตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งคือการซื้อเป็นเพลงครับ อันนี้คือเลือกได้เลยชอบเพลงไหนก็ซื้อเพลงนั้น หรือจะซื้อเป็นเซตครับ ก็สามารถดูได้ด้านบนครับ จะมีคำสั่งแพ็กเกจเนาะว่าเราจะซื้อเซตไหนนะครับแต่ท่านผู้ชมต้องดูดีๆนะ การซื้อของเกมนี้มันไม่มีการซื้อขาดนะครับ มีแต่เป็นเช่ารายวันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือจะมี 7 วันกับ 30 วันครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักเพลง 2 เพลงกันละกันนะครับ ขอเป็นเพลงนี้กันละกัน Feel to Jam นะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นแบบnormal ก่อนละกัน เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แล้วก็speed 3 เท่านะครับ ไปลุยกันเลย สำหรับโน้ตตัวไหนกดอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆดูที่ setting ก็ได้นะครับ แต่โดย default ก็คือ S D F J K L นะฮะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็น space bar นะครับ ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยคืออะไรรู้ไหม คือสีของโน้ตครับ คือสีน้ำเงินเนี่ย ผมจะใช้นิ้วกลางกดไง คิดว่ามันเป็นโน้ตตรงกลางอะไรเงี้ย เหมือนเกมอื่น อันนี้คือเป็นความผิดผมเองครับ ที่ไม่ยอมปรับตัวเข้ากับเกมนี้นะครับ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้นะครับ จากการเล่นตอนนี้เลยคือ รู้สึกว่าตัวโน้ตมันจะไม่ตรงกับเพลงนะครับ คือผมต้องกดเร็วกว่าเสียงที่ผมได้ยินนะเพราะนั้นผมอาจจะกดผิดบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ ด้วยความไม่คุ้นเคยครับผม โอ้โหโน้ตแบบนี้ผมโคตรชอบเลย คือโน้ตกดเรียงแบบเนี้ย ชอบมาก อ้าว ไปหลุดตรงไหนวะเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวค่อยดู replay เห็นไหมผมต้องกดเร็วกว่าที่ผมได้ยินนะฮะ แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้ามันติดลิขสิทธิ์ผมจะเบาเสียงเพลงนะครับ อันนี้รู้กันเนาะ รีวิวเกมแนวดนตรีก็จะมีปัญหาแบบนี้ครับ โน้ตกดค้างอันนี้ผมก็ชอบครับ ชอบพอๆกับเรียงโน้ตเลยชอบมาก ผมรู้สึกว่ามันกดง่ายดี ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรียงมาอย่างงี้ชอโอ้ยเป็นกรรมลืมกด space bar รู้แล้วผมพลาดตรงไหน space bar นี่เอง โอ้โหกดเร็วไป รัวแล้วครับรัวแล้วครับจริงๆเนี่ยผมชอบลืมกด space bar โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเลือดเราเหลือเยอะอยู่ครับเราดูได้นะด้านซ้ายบนอ่ะ แต่ปกติคนเล่นไม่ค่อยได้ดูหรอกเพราะว่าเราจะโฟกัสที่ตัวโน้ตเป็นหลักเนาะ หลุดเป็นว่าเล่นเลยครับนะอันนี้ขออภัยด้วยครับไม่ได้เล่นหลายปีแล้วนะครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นครับได้คะแนนเป็นแสนกว่าๆนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่ากดผิดไปเยอะแค่ไหนครับ ผิดไป27ตัวเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ว่า perfect เยอะสุดเนาะก็ได้ rank S ไปครับ เดี๋ยวเพลงต่อไปผมเล่นเพลง Bridge in Dream กันแล้วกันนะครับมีระดับยากกับระดับ normal ซึ่งระดับยากมันไม่ยากจนเกินไปครับ15ดาวผมเคยเล่นผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะเล่นอีกรอบกันแล้วกัน ประเดิมด้วยการกดโน้ตยาวๆครับ ผมจะบอกว่ามันมี fever ด้วยนะ fever คือถ้าเกิดเรากดติดกันแบบไม่หลุดเลยครับมันจะมีการสะสมทำให้เวลาเรากด combo combo มันจะขึ้นง่ายขึ้น เนี่ยก็คือมีการกดไล่เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นการไล่โน้ตแบบแยกมือครับแล้วก็มาบรรจบกัน ซึ่งค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมชอบดนตรีเพลงนี้นะสมัยที่ O2Jam เปิดในไทยผมก็เล่นเพลงนี้บ่อยมากเลยนะ ใช้ได้อยู่ โอ้ยลืมอีกแล้วลืม space bar <laughs> อยากให้เปลี่ยนสีโน้ตได้จังเลยแบบไม่ต้องซื้ออ่ะแบบเปลี่ยนได้เลยอ่ะสีอะไรเป็นสีอะไรอ่ะ โอ้โหเพิ่งขึ้น100 combo ได้เป็นครั้งแรกอ๋อแล้วก็หลุดเลยทันทีทันใด ผมรู้สึกว่าเพลงนี้โน้ตกับดนตรีมันจะตรงเนาะ โอเคตรงถ้าเกิดเพลงนี้ตรงเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรากะจังหวะในการกดได้ง่ายขึ้น ดีเลยครับ พอโน้ตตรงกับเพลงแล้วแบบสบายเลยอ้าวเป็นกรรม มีการ slow เกิดขึ้นด้วยเพลงนี้มันจะ slow ตอนนี้เนาะ โอเค เยี่ยม โอ้โหมาถึงช่วงยากแล้วผมลืมตรงนี้ยากสุดเลยนี่ว่า ต้องใช้สมาธิครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยนิ้วล็อกแล้วนิ้วล็อกแล้วตอนนี้นิ้วล็อกแล้ว <laughs> โอ้ยเมื่อยมาไม่พักเลยพี่ โอเคครับก็ยังถือว่ารอดไปได้นะครับยังจำได้อยู่บ้าง รอบนี้กดผิดไป30กว่าตัวเหมือนเดิมครับยังคงได้แรง S อยู่นะครับ ส่วน setting นี่พูดถึงเมื่อกี้ก็คืออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับมันก็เลือกได้เลยนะถ้าเกิดเล่น3คีย์กดปุ่มอะไรกดปุ่มอะไรกดปุ่มอะไรผมอยากจะให้มันแบบว่าปุ่มนี้กดได้จากหลายปุ่มเขาเข้าใจใช่ไหมคืออย่างตรงเนี้ยมันต้องกด space bar อย่างเดียวแต่ผมอยากแบบกดตัว H ก็ได้กดตัว G ก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบว่ากำหนดได้หลายปุ่มในคีย์ตัวเดียวอะไรเงี้ยผมอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นไงบางทีแบบนะความเคยชินจากเกมอื่นมาอะไรมาอย่างนี้ส่วนเรื่องของเรื่องดนตรีมันเร็วไปช้าไปเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเรามาปรับการ sync ได้ไหมคือคำตอบคือไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วเพลงแรกอะโน้ตกับดนตรีมันไม่ตรงกันแต่เพลงที่2มันดันตรงเพราะฉะนั้นถ้าปรับไปมันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหมอะนะอันนี้ต้องรอทางเซิร์ฟเวอร์แก้อย่างเดียวนะครับ ส่วนอันต่อมาเป็นภาษาก็จะเห็นว่ามีแต่ภาษาอังกฤษจีนเกาหลีญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแล้วก็กราฟิกไม่ได้มีเรื่องของการปรับแบบคมชัดนู่นนั่นนี่อะไรแบบนั้นนะครับก็จะมีแค่การปรับแบบหน้าจอเต็มหน้าจอ Windows อะไรเท่านั้นเองครับ